เดี๋ยวขอต้อนรับน้องคชาและน้องไข่มุกครับ
ใช่ไหมอ่า
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บฮัลโหล
ครับ
สวัสดีครับ
โอเคสำหรับซีรีส์นะครับ เรื่องอุ่นไอในใจเธอเนี่ย เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ฉายลงไปผ่าน วี ที วี ครับ
อืม
เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ฉายไป วี ที วี ผมว่าเอาจากใกล้ๆตัวก่อนเลยครับ คือแฟนๆที่แบบรู้ว่าเราถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็แบบรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะออนนะ
ค่ะ ค่ะ
พอเขารู้ว่าแบบออนออกมาแบบก็มีแบบแฟนๆหลายๆคนแบบให้ความสนใจมาแบบติดตามดูซีรีส์แบบเยอะมากครับ
ใช่ค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่ช่วย feedback กลับมาจะได้นำคำ feedback นะคะทั้งคำติคำชมมาปรับปรุงตัวเองในอนาคตด้ว่ยค่ะ
ใช
ครับสำหรับน้องไข่มุกเนี่ยเอ่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ที่มาลงซีรีส์
ใช่ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกเป็นเรื่องแรกเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมจ๊ะ <laughs>
ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วแบบซีรีส์เรื่องแรกได้รับบทบาทเป็นพระพายแล้วเป็นซีรีส์เรื่องเรื่องนี้ด้วยที่มันโด่งดังทั้งในจีนและในไทยมันก็เลยแบบบวกความตื่นเต้นเข้าไปใหญ่อะค่ะ
ทีนี้เอ่อเล่า character ดีกว่าว่าบทที่น้องได้รับเนี่ย character ไงบ้างทั้งทั้งน้องไข่มุกแล้วก็น้องคชาเลยเนาะ
ครับผม โอเค
ค่ะหนูเหรอคะสำหรับหนูหนูรับบทเป็นพระพายค่ะพระพายก็จะเป็นหญิงสาวร่าเริงสดใสค่ะจะเป็นคนโกโก้นิดๆแก่นๆนิดนึงนะคะแล้วก็อ่าเป็นหญิงสาวจากทางภาคเหนือที่จะเป็นคนชอบ
คุณไข่มันก็ได้
อืม
แบบช่างคิดช่างฝันช่างจินตนาการขี้มโนค่ะ
<laughs> น้องคชาล่ะครับคชา
ครับ ก็สำหรับตัวละครที่ผมเล่นนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าไทม์ครับผม ไทม์เนี่ยจะเป็น จะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เป็นศัตรูหัวใจกับภูผาครับผม ซึ่งคือพระเอกนั่นเอง เจ้าตัวไทม์เนี่ยเขาจะเป็น เป็นเหมือนแบบนักร้องนักแสดงครับ แล้วก็จับพลัดจับผลูเนี่ยพระพายดันมาเป็นเขาเรียกว่าเด็กฝึกงานให้ ไทม์ก็เลยใช้ เขาเรียกว่ายังไง ด้วยความที่ชอบพระพายอยู่แล้ว ก็เลยใช้อำนาจใช้ ใช้อะไรหลายๆอย่างทำให้แบบ
จังหวะนี้ก็จัดการซะเลย
มีโอกาสได้พูดคุยกับพระพาย หรือแบบได้เจอพระพายอย่างเงี้ยครับ
แล้วทีนี้เอ่อต้องถามก่อนว่าบรรยากาศภายในกองเป็นยังไงบ้างเออ
บรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานเนาะไม่ได้แบบ
แรกๆผมจะแบบเป็นปกติแหละ
ไม่เครียดเนาะ
ผมจะแบบเข้าไปแบบมึนๆ
อ่าใช่
อื
<laughs> แต่หนูเจอพี่คชาแรกๆอะหนูกลัวนะรู้ปะเพราะว่าพี่คชาเป็นคนเงียบเลยอะหนูก็แบบไม่กล้าเข้าหากลัว
ม มัน เพราะด้วยความด้วยความที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆนักแสดงหลายๆคน ให้อย่างอย่างนิว
อืม
อย่างชิมอน
ค่ะ
อย่างเงี้ย เราแบบโอเคเจอกันบ้าง
รู้จักอยู่แล้ว
รู้จักกันแต่แบบไม่ค่อยได้เจอกันน่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเดินเข้าไปแล้วแบบ เฮ้ย นู่นนี่นั่นแบบ
มันก็
เขาจะงงว่าวะ เราก็เลยแบบมาเงียบๆก่อน ค่อยๆแบบเริ่มจากเงียบๆ แต่แบบพอ
ค่ะ
ทำงานกันไปเรื่อยๆนะ ทั้ง ทั้ง ทั้งพี่โอ๊ตผู้กำกับ ทั้งหลายๆคนอ่ะ พอแบบอยู่ด้วยกันเรื่อยๆ
ค่ะ
เราก็เริ่มแบบสนิทกัน
ใช่ใช่ก็
มันคือเคมีตรงนั้น
แล้วเอ่อน้องไข่มุกมีไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
อ่าสำหรับหนูตอนนั้นไม่ได้เรียนการแสดงเพิ่มเติมค่ะแต่ว่าจะมีการไปเวิร์กช็อปค่ะก็จะเป็นแบบการเวิร์กช็อป
อืม
อ๋อ
ให้มันเข้ากับ character แล้วก็อ่าให้แบบรู้จักสนิทกับนักแสดงมากขึ้นด้วยค่ะ
อืมแล้วพี่คชาเขาช่วยอะไรหนูบ้างหรือเปล่าเนี่ยเรื่องการแสดงอืม
ไม่กล้าไม่กล้าถามอะเอาจริงๆป่ะ <laughs> คือแบบหนูกลัวอย่างที่หนูบอกว่าหนูเจอพี่คชาครั้งแรกแล้วหนูกลัวก็เลยแบบเกรงอะเวลาอยู่กับพี่คชาแรกๆแต่ว่าไปไปมาๆก็ไม่ได้เกรงถามว่าสอนไหมคือหนูไม่กล้าถามมากกว่าเนาะ ใช่ปะ
พี่ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าหนูถามมาแล้วพี่จะเอาอะไรตอบ
<laughs>
แล้วเออพี่คชาเคยร้องเพลงให้หนูฟังไหมเออ
อะไรนะครับ
<laughs> พี่คชาอยู่ในกองร้องเพลงให้หนูฟังบ้างป่ะจ๊ะ
อะไรนะฮะ
น้องไข่มุก
ร้องเพลงไหมเหรอ
อะไรนะหนูไม่ได้ยินคำถาม
ใช่ไหมครับร้องเพลงไหมใช่ไหม มีบ้างแหละ
หมายถึงร้องเพลงในฉากเหรอ
เออ
บ้างเหรอ
บ้างไหมนะ
ก็มีนะมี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 ร้อง
มีมีไม่บ้างใช่ไหม
ใช่
ไม่บ้างครับ
เพราะคุณเป็นศิลปินดารานักร้องในนั้นน่ะ
ผมมันลองนึกดูดีๆแล้ว ในเรื่องมีมีมีร้องอยู่พอสมควรครับผม
ใช่
ไม่ได้เดี๋ยวจะพูดเยอะกว่านี้มันจะกลายเป็นแบบมันจะกลายเป็นว่าไป
อ๋อ
spoil แบบเนื้อเรื่องข้างใน
อ่ะ
ใช่แต่พี่คชาลองไว้เพราะมากค่ะอยากให้รอดูหนูแบบหนูฟังแล้วอู้หนูคือเพิ่งฟังสดไงแล้วหนูแบบโหขนาดนี้เลยเหรอคะอยากให้รอไปฟังมากเลยค่ะ
อืมอืมอืม โอ้โห
ในเรื่องเนี่ยสองคนเนี้ยมันจะต้องมีการแอบหลงแอบรักอะไรกันถูกไหมมีตามตื้อตามจีบ
ใช่ครับจะเป็นเจ้าตัวไทม์ครับที่ที่แอบชอบพระพายเหมือนที่ภูผาชอบเหมือนกัน อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ฉากประทับ
ด้วยความที่พระพายเนี่ยต้องมาเป็นเด็กฝึกงานให้กับ
อืมอืม
ให้กับตัวไทม์ด้วยไทม์ก็จะใช้โอกาสแบบพระพายเธอมานี่หน่อยสิพอเรียกมาปั๊บเอาก็ไม่ได้มีงานอะไรนี่ เรียกมาแบบเป็นเพื่อนเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นแนวแนวนั้นสำหรับตัวไทม์
ใช่
สำหรับฉากประทับใจของของ
ซึ่งในฝั่งในฝั่งของอภัยเองก็คือแบบว่าไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำคือการจีบกันแบบชอบคือก็คิดว่าโอ๊ยจะใช้อะไรกันนักกันหนาเนี่ยใช้คนอื่นไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยคือเธอก็เป็นคนซื่อๆไม่ไม่ค่อยทันคนก็มองว่าทั้งหมดนั่นมันเป็นการแกล้งมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วก็ฉากประทับใจครับของทั้งสองคนเล่ามาให้พี่ฟังสักหนึ่งฉากสิว่าเออชอบฉาก
อืม สำหรับหนูอ่ะหนูชอบเอ่อฉากลอยกระทงค่ะ
อืม
เอ่อซีนนั้นมีพี่คชาไหมนะ
ไม่น่านะ
อ๋อวันนั้นไม่มีพี่คชาใช่ไหมแต่ว่าซีนนั้นวันนั้นนะคะเขาเขาจะรวมเป็นฉากที่ใหญ่มากๆมันเป็นประเพณีไทยด้วยแล้วมันรวมรวมแฟนคลับของอ่านักแสดงด้วยมีของพี่นิวแล้วก็มีของน้องชิมอนด้วยมาช่วยกันแบบสร้างฉากนี้ขึ้นมาค่ะหนูเลยรู้สึกประทับใจเพราะมันเป็นฉากที่ใหญ่แล้วก็สวยมากจริงๆอะค่ะ อยากให้รอติดตามดูถึงฉากนั้นด้วย ของพี่คชามีฉากไหนไหม
น้องคชาชอบฉากไหน
ของผมเหรอมีหลายฉากเหมือนกันนะที่แบบจำได้แล้วรู้สึกว่าเออชอบฉากประทับใจ อย่างเช่นผมว่าเอ่อตอนนี้ซีรีส์มันออนไปแล้วเนาะแฟนๆน่าจะได้น่าจะ น่าจะได้ดูยังนะน่าจะยังครับมันจะมีซีนที่แบบ ซีนที่แบบเอ่อเจ้าตัวไทม์เนี่ยจะต้องใช้พระพายไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
อืม
คืออยากได้แบบนี้อยากได้แบบนั้นน้ำต้องเป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นไอ้นี่ต้องแบบนี้เท่านั้นนะ
อ๋อ เรา เราไม่ประเราไม่เข้าใจว่าประทับใจอะไรคะประทับใจที่ได้ใช้หนูใช่ไหม
ใช่
<laughs> มันไม่ใช่อ่ะ
<laughs> ประทับใจที่แบบ
ได้ลอง
เออได้ลองได้ลองทำตัวแบบนั้นอะ
อ๋อโอเค
อยากทำมานานแล้ว
มีแฟนๆถามมาว่าฉากที่บนรถไฟเหาะเนี่ยคชาเอ่อน้องคชาแสดงเองหรือเปล่าเออเขาถามมา
รถไฟเหาะ
เดี๋ยวนะ รถไฟเหาะคือผมต้องบอกงี้ครับผมเป็นมนุษย์ที่กลัวเครื่องเล่นมากๆทุกครั้งที่เวลาผมไปสวนสนุกเนี่ยผมมีหน้าที่หลักเลยคือถือกระเป๋าให้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ทุกคนเห็น
ซึ่งวันนั้น
วันนั้นเป็น stand-in นะครับไม่ใช่ผมนะครับ
ก็ <laughs> หนูก็บิ้วแล้วบอกพี่กระชาขึ้นสิไม่พี่ไม่ขึ้นพี่ไม่เอาไม่ยอมขึ้น
ฝังใจอะไรทำไมถึงกลัวล่ะคชา
พี่กระชากลัวมาก
ผมผมกลัวผมเป็นคนกลัวเครื่องเล่นครับ ผมเป็นคนกลัวเครื่องเล่นรถไฟเหาะหรือแบบเครื่องเล่นที่มันหวาดเสียวอะต้องแบบ
อืม
ถ้าจะขึ้นไปเล่นมันต้องเป็นอะไรที่มันคุ้มค่าจริงๆอะ
ไม่เราฝังใจอะไรหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่าอยู่ดีๆก็กลัว
ฝังใจ มันฝังใจตอนเด็กๆแหละครับเพราะว่าตอนเด็กๆผมเคย โหเล่าแล้วอายเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นไอเนี้ยแหละนั่งรถไฟเหาะเครื่องเล่นที่มันอยู่ในตามห้างเนี่ยครับรถไฟเด็กอ่ะ แต่มันก็จะแบบเร็วหน่อย
ค่ะ
เขาก็จะวิ่งกันหลายๆรอบแหละภาพที่ผมจำได้คือเขาวิ่งไปประมาณสองรอบแล้วมีผมคนเดียวทางรถไฟที่ยกมือบอกไม่ไหวแล้วครับขอลงครับ
กลัวมากเลยใช่ไหม
เออแล้วคนทั้งแบบแล้วเด็กๆคนอื่นๆที่อยู่ในขบวนก็แบบ มองอะอะไรของมึงวะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
เก้าขวบสิบขวบ
อ๋ออุ้ยก็ยังกลัวเลยหนูหนูก็กลัว
มันเลยแบบฝังมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับว่าแบบกลัวเครื่องเล่น
แล้วน้องไข่มุกกลัวอะไรบ้างจ๊ะ
หนูเหรอคะ กลัวแมลงสาบซึ่งซึ่งในซีรีส์ <laughs> ซึ่งในซีรีส์อ่ะหนูอ่ะต้องไปจับแมลงสาบให้ภูผาแล้วตอนแรกเขาบอกขอหนูว่าพี่ขอตัวจริงเลยนะหนูบอกพี่คะ
<laughs>
ใจเย็นๆก่อนหนูขอนะคะหนูขอร้องเขาก็เลยแบบโอเคโอเคหยวนหยวนให้ให้แบบตอนนั้นเออน่าจะเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นของเล่นน่าจะเป็นแบบ
พ็อป
ใช่เป็น prop ใช่
แมงพ็อป
ก็เลยให้หนูใช้ prop แทนเพราะถ้าตอนให้หนูจับของจริงหนูคงแบบ ไม่สามารถจะไปแกล้งภูผาอย่างนั้นได้อะหนูต้องไปเหวี่ยงใส่หน้าภูผาด้วยอะตอนนั้นอะ
<laughs>
ไม่ไหวจริง
ช่วยเล่าโครงเรื่องสำหรับคนที่เอ้ย ยังไม่เคยได้ดูซีรีส์เลยแต่ว่าแบบเอ้ยในใจอ่ะคิดว่า เอ้ยอยากจะดูอยากจะไปดาวน์โหลดตัวแอป วี ที วี มาดูอุ่นไอในใจเธอเนี่ย เนื้อเรื่องของซีรีส์เนี่ยมันเป็นประมาณไหนอ่ะพูดชักชวนหน่อยขายของหน่อยขายของ
ต้อง ต้องบอกธีมก่อนเนาะธีมของซีรีส์เรื่องนี้ครับจะเป็น
อืม
romantic comedy เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับธีมของเนื้อเรื่องก็จะเป็น romantic comedy จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะ
ใช่ค่ะ
ของพระพายกับ
ภูผา
ภูผา
ใช่ ซึ่งแบบทั้งสองคนนี้มีความบังเอิญที่จะต้องโคจรมาอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกัน
อืม
แต่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเนี่ยจะมันจะเป็นแบบไหน เพราะว่าตัวพระพายเนี่ยมันเป็นผู้หญิงที่โก๊ะไม่มีแบบไม่มีระเบียบ แล้วภูผาเป็นแบบเป็นผู้ชายเจ้าระเบียบมากๆเป็นหนุ่มอัจฉริยะพอมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
มันคงจะแบบป่วนมากๆ ถ้าเกิดว่าแบบทุกคนอยากรู้ว่ามันจะป่วนมันจะแสบกันแค่ไหนก็ต้องลองไปดูในซีรีส์ค่ะ
ใช่เพราะว่า แน่นอนว่า มันจะมีตัวละครอื่นๆมีเหตุการณ์อื่นๆสถานการณ์อื่นๆที่เข้ามา
โอ้ใช่
มาเจอทั้งตัวพระพายแล้วก็ภูผา
ใช่ใช่ค่ะ
แต่นั่นแหละครับต้องต้องไปลองดูในแต่ละ อี พี ครับว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับ
ใช่
แฟนๆเรียกร้องมาเยอะอยากให้น้องคชาร้องเพลงเอ่อที่อยู่ในซีรีส์สักสักท่อนหนึ่งร้องร้องหน่อย
เพลงอะไรวะ
เอ้าเพลงของพี่เองเลย
เพลงไหนอ่ะ
ที่พี่ร้องตอนอยู่ที่สวนสนุกอ่ะ ที่หนูบอกว่าเพราะว่า
เพลงไหนวะไข่มุก
เอ้ย พี่หนูถามพี่ว่ามันคือเพลงอะไรอ่ะแต่หนูจำชื่อเพลงไม่ได้ใช่เพลงพี่เอง
เพลงเพลงพี่เองเหรอ หากว่าในคืนนี้เป็นคืนแห่งฝันที่มีเธอกับฉัน ในชั่วโมงที่เป็นใจ เธอจะอยู่กับฉันทั้งคืนได้ไหม นั่งคุยกันจนเช้า ให้เวลาแบบนี้สวยงามในความทรงจำ
ขนลุกอ่ะ
อะไรประมาณนั้นครับ
ไม่อันนี้สนองนี้พิธีกรเองพิธีกรชอบน้อง
เออเพลง เพลงตัวเองด้วยเนี่ยว่ะ
ใช่
ชื่อเพลงชั่วโมงที่เป็นใจครับยังไงก็ชอบก็ฝากไปฟังด้วยนะครับ
ทีนี้อ่ะสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยฝากถึงซีรีส์เนาะเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามอะไรยังไงเนี่ยขายของได้เลยเต็มที่ครับ
อืมก็อยากจะฝากนะครับฝากถึง
ครับ
ฝากถึงแฟนๆเผื่อแบบมีแฟนๆที่เป็นแฟนๆซีรีส์ ต้นฉบับ
อ่าใช่ค่ะ
นะครับก็อยากจะฝากถึงแฟนๆให้ลองมาดูในเวอร์ชั่นของพวกเราดูนะครับ
ใช่ ลองเปิดใจมาดูซีรีส์เวอร์ชันไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำกันเต็มที่มากๆเลยทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงด้วย
ใช่ครับผม ใช่
แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ อุ่นไอในใจเธอ
ครับ
Put Your Head on My Shoulder ค่ะ
ครับผมออนนะครับทาง วี ที วี นะครับทุกวันอาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็พุธนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
ได้ก็ทั้งสองคนนะครับฝากซีรีส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันนี้ทางสยามรัฐนะครับต้องขอขอบพระคุณน้องคชาแล้วก็น้องไข่มุกเป็นอย่างมากเลยแล้วก็
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ทีม
ะ
ครับ
งานนะครับของซีรีส์เรื่องอุ่นไอในใจเธอก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน วี ที วี ครับ ขอบ